สำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์ที่ตกแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ ลองชำเลืองมองดูคันนี้ดูสักหน่อยนะฮะเห็นไหมครับคันนี้นี่ตกแต่งมาไม่ธรรมดาเลย สะอาดเรียบร้อยนะครับรถ เราดูแล้ว จากรูปนะครับก็ดูแล้วน่าจะสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับสภาพโดยรอบแล้วก็มีการตกแต่งออกมาที่ ดูสวยงามสะอาดตานะครับขับไปไหนก็ภูมิฐานแถมยังใช้งานได้สารพัดประโยชน์อย่างคันนี้นะครับก็ลองดูรอบๆครับคิดว่าใช่สนใจ เป็นสไตล์ของเราติดต่อเจ้าของผู้ขายได้โดยตรงนะครับอยู่ในคลิปวิดีโอนี่แหละครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์ที่ตกแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ ลองชำเลืองมองดูคันนี้ดูสักหน่อยนะฮะเห็นไหมครับคันนี้นี่ตกแต่งมาไม่ธรรมดาเลยสะอาดเรียบร้อยนะครับรถ เราดูแล้ว จากรูปนะครับก็ดูแล้วน่าจะสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับสภาพโดยรอบแล้วก็มีการตกแต่งออกมาที่ ดูสวยงามสะอาดตานะครับ